นี่ก็รอให้มันเย็นครับรอให้มันเย็น
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับคอยลงไปเรียบร้อยแล้วก็ที่เหลือก็คือรอให้มันเย็นนะเดี๋ยวพอมันเย็นตัวมันก็หดกลับเข้ามารัดคอยแน่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นำไปใช้งานได้ตามปกติเลยครับเพื่อนๆเอาไปลองทำกันดูนะครับ
นี่เราจะมาเอาคอยลงไปในหัวกะโหลก มิตซูบิชิตัวนี้กันนะครับหรือจะเป็นโตชิบ้าหรือจะเป็นฮิตาชิหรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นหัวกะโหลกเหล็กแบบเดียวกันนี่นะฮะ โดยเราจะใส่ลงไปด้วยวิธีไหนที่ทำให้คอยเนี่ยมันไม่ช้ำนะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าหลายๆท่านนะครับใส่เสร็จเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอกลึกเกินไปทำให้ตัว stator เนี่ยนะครับมันไปถูกับทุ่นด้านในนะฮะบางทีเราตอกเลยเลยตำแหน่งของมันเนี่ยนะครับเพราะตอกเพลินไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันตรงนี้มัน slope มันทำให้ตอกเลยเข้าไปได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เอาหัวเนี่ยประกบให้ได้ตำแหน่งเดิมก่อนนะครับแล้วก็ทำ mark ตำหนิทางออกของสายไฟไว้ก่อนนะครับให้เรารู้ว่าสายไฟออกตรงนี้นะครับนะแล้วเราก็ต้องเอาคอยมาใส่อันนี้เนี่ยตำแหน่งสายไฟคือตรงนี้นะครับแล้วก็ พวกชุด bush อะไรเนี่ยเอาออกซะให้หมดเลยนะไม่ให้มีชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกหลงเหลืออยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอาคอยเข้าไปในหัวกะโหลกกันครับสายนี่เก็บให้เรียบร้อยนะฮะเก็บ เก็บให้เรียบร้อยเลยนะฮะเก็บให้เรียบร้อยเลยนะฮะ นะฮะเราเก็บสายให้เรียบร้อยก่อนนะครับจะมัดจะอะไรก็แล้วแต่เรานะฮะแบบนี้นะครับ เราก็ลองเตรียมทำท่าไว้นะว่าหัวสายอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ เพราะว่ามันต้องออกตรงนี้นะครับเนี่ยทำท่าไว้ให้เรียบร้อยเลยนะฮะนะครับเราก็ mark ตำแหน่งไว้ก็ได้นะครับ mark ตำแหน่งไว้ ในตำแหน่งที่เราจะให้คอยมันลงสมมุติอย่างนี้นะฮะ mark ตำแหน่งไว้ให้ตรงกันแบบนี้ นะครับไปเดี๋ยวเราไปลองกัน
ถ้าจะถามผมว่าต้องใช้เวลากี่นาทีก็บอกเลยว่าบอกไม่ได้แล้วแก่ แล้วแต่แก๊สใครจะแรงแค่ไหนนะครับซึ่งแต่ละคนก็ร้อนไม่เท่ากันวิธีง่ายๆนะครับก็เมื่อเราเผาไปสักระยะหนึ่ง สอง สามนาทีสี่นาทีห้านาทีอะไรก็แล้วแต่เราก็ลองปิดแก๊สแล้วก็เอาคอยมาวางดูนะครับถ้าคอยมันวางแล้วมันลงไปได้ก็แสดงว่าพอแต่บางทีนะครับมันลงไปได้หน่อยนะฮะเราอาจจะช่วยเคาะหน่อยก็ได้นะครับจับคอยไว้แล้วหัวกะโหลกหงายแล้วก็ หาอะไรเคาะเคาะเคาะลงไปหน่อยนะครับมันก็ลงง่ายก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ใครจะสรรหาวิธีไหนนะครับแต่วิธีก็คือเผาให้โลหะมันเกิดการขยายตัวนะครับเมื่อหัวกะโหลกมันร้อนมันจะขยายตัวออกนะครับแล้วก็ตัวคอยมันไม่ได้ร้อนฉะนั้นตัวคอยอ่ะมันก็จะไซส์เดิมแต่หัวกะโหลกมันจะใหญ่ขึ้น มันก็จะทำให้คอยเนี่ยวางลงไปได้นะครับโดยไม่ต้องเคาะนะฮะ ครับระหว่างนี้ผมก็จับมันพลิกไปพลิกมานะฮะมันจะได้ร้อนทั่วๆนะครับ หลังจากที่ผมคิดว่าร้อนได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะแจ้งเอาคอยนะฮะมาวางลงนะครับ นี่ผมเที่ยวเดียวเลยนะฮะเนี่ยประมาณห้านาที ก็เรียบร้อยนะฮะวางลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลงไปแล้วนะครับ นี่ก็รอให้เย็นนะรอให้มันเย็นนะครับนี่คือสุดตัวพอดี แกนก็ตรง นะลงให้ตรงตำแหน่งที่เรามาร์กไว้แค่นี้นะ ลงแล้ว นี่ก็รอให้มันเย็นฮะรอให้มันเย็น
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คอยลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็ที่เหลือก็คือรอให้มันเย็นนะ เดี๋ยวพอมันเย็นตัวมันก็หดกลับเข้ามารัดคอยแน่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานได้ตามปกติเลยครับ เพื่อนๆเอาไปลองทำกันดูนะครับ